มาดูแอร์กันนะครับนี่ครับวันนี้นะครับ ก็จะมามาให้ดูแอร์นะครับ เป็นแอร์ที่ซื้อมานะครับ ตัวนี้ ซื้อมาจากร้านนะครับ เป็นร้านใหญ่เลยนะครับ ในตัวเมืองแพร่นะครับ แต่ผมจำร้านไม่ได้นะครับ นะครับ ก็เป็นมิตซูบิชินะครับ รุ่นนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ มิสเตอร์สลิมนะครับ ตัวนี้ ประหยัดไฟเบอร์ห้าสองดาวนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ เวลาใครเลือกแอร์เลือกอะไรก็พยายามดูตัวนี้แล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นค่าประหยัดไฟนะครับนี่ครับ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องนี้นะครับ แต่ว่า เขาบอกว่าถ้ามันจะประหยัดกว่านี้อีกหน่อย มันจะเป็นเบอร์ห้านะครับสามดาวนะครับ ขวาสุดนะครับนี่ครับ แต่เนื่องจากตัวนี้มันก็คงได้ประมาณสองดาว เพราะว่า มันเป็นขนาดที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับ นะครับ ประหยัดได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับนะครับ อินเวอร์เตอร์นะครับตัวนี้ มิสเตอร์สลิม นะครับ คือร้านแนะนำมาแล้วก็คนรู้จักแนะนำมาเขาบอกว่า มันดีนะครับ นะครับ ผมก็ให้ทางร้านคำนวณให้ห้องผมก็ ก็ กว้างพอสมควรนะครับ นี่ครับ ก็คือพอพอประมาณนะครับ ครับพอประมาณ นี่ครับเดี๋ยวมาเปิดให้ดูนะครับตัวนี้ เปิดให้ดูกัน ตัวนี้ก็กำลังหัดใช้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็เปิดแค่ความเย็นนะครับ ไม่ค่อยได้สนใจไอ้พวกรีโมงรีโมทเท่าไหร่นะครับ เย็นคือจบนะครับ อ่ะ ตอนนี้ถ้าเราเปิด on นะครับ ตัวนี้ เห็นไหมครับ ตัวนี้ดีอย่างนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ อุณหภูมิขึ้นสอง เพราะว่าถ้าอุณหภูมิ มันโอเคแล้ว มันก็จะตัดเหลือหนึ่งดวง นี่ครับ ตอนนี้เครื่องกำลังรันนะครับทำงานนะ ถามว่ามันเงียบขนาดไหน โอ้ ตัวนี้เงียบมาก นอนทั้งคืนนี่แทบไม่ได้ยินเสียงครับ นิ่งมากๆเลยนะตัวนี้ นิ่งมากๆเลย นะครับ ห้องนี้ห้าคูณห้านี่สบายเลยครับตัวนี้ นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู เนี่ยห้าคูณห้านี่สบาย เสียงของมันนี่คือว่าแทบไม่ได้ยินเสียงครับ นะครับ ข้อดีอีกตัวหนึ่งนะครับ มาให้ดูตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ fast นะครับ กดตัวนี้ปุ๊บนะครับ เพราะปกติเราจะให้มันทำงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ทีนี้มันไม่ทันใจนะครับ กว่ามันจะได้อุณหภูมิที่เราตั้งไว้เนี่ยมันนานนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้ก็มีระบบ fast กดเลย เห็นไหมครับ มันจะทำให้อุณหภูมิในห้องนะครับ เย็นเร็วมากนะครับโอ้เมื่อก่อนไม่ไม่มีตัวฟ้าตัวนี้นี่ พอมันมีตัวนี้ปุ๊บนี่ต้องใช้ตลอดครับถ้าไม่ได้ใช้ตัวนี้รู้สึกว่ามันเย็น เย็นช้ามากนะครับ เนี่ยครับมันจะทำงานประมาณผมก็จำไม่ได้ว่าประมาณกี่นาทีข้อมูลก็ไม่ได้เป๊ะนะครับ ประมาณสักสิบกว่านาทีนะครับ พอมัน ถึงที่ของมันมันก็จะตัดนะครับ ตัดนะครับ ทีนี้ไอ้เจ้าสองปุ่มตัวเนี้ยถ้าอุณหภูมิมันได้นะครับนะครับ ที่เราตั้งไว้นะครับ ตะกี้เห็นยี่สิบเจ็ดองศา มันก็จะเหลือปุ่มเดียวนะครับ นะครับ ก็เป็นปกติของแอร์ทั่วไปมีระบบ ตัด ตัดความเย็นอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ตัวนี้ดีอย่างหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ รีโมทก็มีที่ปิดเปิดเรียบร้อยนะครับ safety เรียบร้อยนะครับ มีปุ่มหลายๆตัวค่อยๆศึกษาไปนะครับ ผมก็ยังศึกษาไม่หมดนะครับ แต่ที่มารู้วันนั้นก็คือว่าตัวนี้มันเป็นอินเวอร์เตอร์ดี มันก็ดีอย่างหนึ่งครับ ตัวนี้คือว่าวันนั้นฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับ เพี้ยนะครับ ไฟดับนะครับ ไฟดับ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใช้อินเวอร์เตอร์แล้วมันไม่ทนผมผมผมที่แรกก็กลัวนะครับ แต่ทีนี้ผมไม่กลัวละเพราะว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ย มิสเตอร์สลิมตัวเนี้ย เนี่ยรุ่นนี้เลยนะครับรุ่นนี้แถบสีฟ้าๆแบบนี้เลยนะครับหนึ่งหมื่นแปดพัน BTU ตัวนี้นะครับวันนั้นฟ้าร้องฟ้าผ่าไฟดับนะครับ ไฟตกนะครับ ไฟมาไม่เต็มนะครับ หลายรอบแล้วนะครับ ไม่ต่ำกว่าสิบรอบนะครับ การันตีเลยไม่ไม่เสียนะครับ ผมรู้สึกว่ามันมีระบบบางตัวที่ safety นะครับ นะครับทนนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อไฟฟ้ามันมานะครับ มันมีหน่วยความจำด้านใน พอมันไฟมาปุ๊บ ทั้งๆที่พวกนี้ นะครับ เราตั้งไว้เรียบร้อยแล้วไฟดับนะครับ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงไฟมาปุ๊บเครื่องทำงานนะครับ เครื่องทำงานปกติปุ๊บขึ้นมาโอ้โห ผมนึกมันเจ๊งมาละ แต่สรุปไม่เจ๊งนะครับ ทนนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ใครอยากได้แอร์ลองแนะนำลองไปซื้อดูนะครับ ตัวนี้เป็นแอร์ที่ผมชอบ มากๆเลยนะ ตอนนี้นะก็คือ Mitsubishi นะครับ Electric นะครับรุ่น มิสเตอร์สลิม นะครับ อินเวอร์เตอร์นะครับตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมศึกษาคู่มือนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปต่อไปว่ามันมีระบบอะไรมั่งในตัวเครื่อง อันนี้คือคร่าวๆก่อนนะครับ มันได้มาใหม่นะครับคร่าวๆไปก่อนนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราสักพักนึงนะครับ ตอนนี้ มันยังไม่ตัดนะครับ ต้องรอให้มันตัดก่อนนะครับ เดี๋ยวมาตามดูคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ